ของแท้นี่ของแท้ หัน เนี่ย เอียงเกาะยัน หลวงปู่สังบ่
แม่น
สองหลวงปู่สังวัดนากันตม ประมาณปีพศอะไร
พศ เนี่ย2227ครับ
27โอ้ ตั้งแต่ยังบ่มีสะพานมูลเนาะ
บอกว่าสะพานมูลแม่พี่เขาสั่งสะพานมูลนะ
โอ้
สะพานมูลเขาสั่งแล้วพศ29
อันนี้เป็นอะไรอักขระขอมเนาะ
แม่นักลักของ
ไม่ใช่เขมร ตัวขอมไม่ใช่ตัวเขมร โอ้นี่แถวบนนี้นะนะทั้งนั้นเลยนี่เนี่ย นะนะเลยเนี่ย มันเลือนๆให้ <laughs> หลายปี โอ้ อันนี้ยันไหน5ยอดบ่
อันตัววะ
1 2 3 4 5ข้างบนอีก
เก้ายอดบ่
5แล้วนี่5เป็น5ยอด โอ้